ขอนอบน้อมกราบบูชาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ ขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ขอนอบน้อมกราบบูชาหลวงปู่กงมาจิรปุญโญ ขอนอบน้อมกราบบูชาเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงปู่วิริยังสิรินทโรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เรียน ดรเพชรอุบลกาญจนพิมล ผู้ดูแลสาสถาบันพลังจิตานุภาพสาขา แปดสิบสอง โรงเรียน Charoenvithaya จังหวัดอำนาจเจริญ ดิฉันนักศึกษาวิทันตสาสมาธิ รุ่นที่สอง รหัสนักศึกษา ศูนย์สี่ศูนย์ นางยอดหญิงอักษรพิน อายุ ห้าสิบสาม ปี อาชีพค้าขายค่ะ ความประทับใจในคำสอนหรือหัวข้อบรรยายในหลักสูตร การสอนสมาธิของหลวงพ่อสอนแบบมีขั้นตอน เข้าใจง่าย และสอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ประทับใจเวลาหลวงพ่อสอน หลวงพ่อก็จะเล่าเกี่ยวกับชีวประวัติที่ได้ตามรอยครูบาอาจารย์คือหลวงปู่มั่น ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ ต้องการกล่าวขอบคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและใครบ้าง ขอขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อที่ได้นำวิชาสมาธิ มาสอนให้ประชาชนทั่วประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะและลืมไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ทวีกาญจนพิมลแล้วก็ดรเพชรอุบลกาญจนพิมลที่ได้มาเปิดสาขาที่อำนาจเจริญค่ะ ต้องการกล่าวขอบคุณเจ้าขอโทษค่ะ สถาบันพลังจิตานุภาพสาขา แปดสิบสอง โรงเรียน Charoenvithaya จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดรับสมัครหลักสูตรครูสมาธิ ระบบห้องเรียนรุ่นที่ สี่สิบแปด กำหนดปฐมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเสาร์อาทิตย์ อยากแนะนำใครให้มาเรียนบ้าง อยากแนะนำคนในครอบครัวและก็คนในชุมชน มาเรียนสมาธิด้วยค่ะ ห้า มีวิธีเผยแผ่สมาธิตามแนวทางพระอาจารย์หลวงพ่อได้อย่างไรบ้าง แนะนำคนที่เรารู้จัก มาเรียนจะได้นำสมาธิมาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขค่ะ ยินดีรับหน้าที่พี่เลี้ยงเพื่องานพระอาจารย์หลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกรร่วมแรงร่วมใจคนละไม้ละมือ มีความยินดีมากค่ะที่จะเป็นพี่เลี้ยง ช่วยงานพระอาจารย์หลวงพ่อต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ